ใครจะไปเที่ยวลาวอินโดนีเซียต้องกรอกข้อมูลขาเข้าล่วงหน้าแล้วนะคะ เอาลาวก่อนกฎนี้เริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อ หนึ่ง กันยาที่ผ่านมาใครที่จะเข้าไปเที่ยวลาว ไม่ว่าจะเป็นเวียงจันทน์หลวงพระบางปากเซ ต้องลงทะเบียนออนไลน์ก่อนเข้าล่วงหน้าด้วยนะคะ ซึ่งพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกเป็น คิว อาร์ code ให้เวลาเราจะผ่านด่านตมขาเข้า เขาก็จะขอดู คิว อาร์ code อันนี้ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะของลาวไม่ว่าจะบินเข้าเวียงจันทน์บินเข้าหลวงพระบาง บินเข้าปากเซไปหรือว่าข้ามสะพานมิตรภาพ ก็ต้องกรอกออนไลน์หมดเลยนะคะ ส่วนของอินโดนีเซียค่ะ ตั้งแต่หนึ่งกันยาเริ่มบังคับใช้ สาม เมืองก่อนก็คือจาการ์ตา สุราบายา บาหลี จากนั้น หนึ่ง ตุลาก็จะเป็นสนามบินทั่วประเทศค่ะ ที่จะใช้ระบบ All Indonesia เขาเรียกระบบออนไลน์อันนี้ว่า All Indonesia นะคะ ก็คือการกรอกข้อมูลขาเข้านี่แหละ ก็เหมือนต่างชาติที่จะมาเที่ยวบ้านเราก็ต้องมีกรอกข้อมูลขาเข้าก่อนเหมือนกันสำหรับอินโดเนี่ยก็ หนึ่ง แบบฟอร์มเนี่ยนะคะ สามารถกรอกได้ถึง สิบ คน สมมุติว่าเราไปเที่ยวกันกลุ่มเพื่อน ห้า คนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกรอกคนเดียวก็ได้ค่ะใน หนึ่ง แบบฟอร์มของอินโดนีเซียพอกรอกข้อมูลเสร็จก็จะมี คิว อาร์ code มาให้ เวลาก่อนเราจะเข้าตมก็จะขอดูอันนี้ค่ะ ก็อันนี้เริ่มทยอยใช้กันแล้วนะคะสำหรับหลายประเทศ ไว้มีประเทศไหนต้องกรอกอีกเดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ